แม่ก็เลยอยากรู้ว่าเจ้าเป็นผู้หญิงใหญ่มาเป็นสาวจังซี่เจ้าหูจักเราไปเงื่อนสามน้ำสี่นั่นแม่เว้าอยู่จำอยู่จื้อได้บ่
แม่จ๋า ถ้าแม่สอนบอกไว้ลูกบ่ลืมจักเทื่อลูกยังจำจื้อได้เอามาใส่อยู่ประจำเอามาใส่อยู่สิงามอยู่ตัวแม่
จื้อได้อยู่ติ
จ้าเพิ่นว่าเป็นยิ่งนี่ทั้งเนี้ยแม่มันเทียมตีนผมให้ลามเกียงตีนสินกาสร้างมันเนาะ
ว้าย เขาเว้าไปตาหน้ายแต่หาหนีล่ะแม่นหยังออกโทรทัศน์ได้หนิอย่าเว้าไปตัวทิพย์ตัวแดนหลายแม่บ่ได้ว่าจังซานผู้ใดบอกผู้ใดสอน
ว่าจังไหนสนะแม่
เป็นสาวนี่ทำเยี่ยมให้มันคลองตีนผมให้ลำเกียงตีนสีให้ลำเพียงว่าสันตัวเป็นสาวนี่ทำเยี่ยมคือนกเจ้าย่ามมาบินปานป่ายขาวจ้าดังนกย่างว่าสันตัว
จังสั้นบ่
กะสั้นตัว
เว้าหยอกเจ้าซื่อๆดอก
จะมาหยอกกูเห็นหยังอีนี่
หยอกแล้วเนาะ
กูว่าแม่นเจียวมึงเด้อ
แต่ว่าแม่นเจียวล่ะเมื่อใดก็เห็นแต่เจ้าเศร้าเงาเงาเงี้ยหงอยถ้ามานอนยังก็ขึ้นก็จ้าไปเห็นหยังหมูกูสู้กูสู้อยู่บ้านเมืองเขาเจ้านอนทางไหนตัวมันนอนทางเมฆว่าดิ
เอากูก็คือทอดคอสูเนาะ
เอา
เฝ้าคือแท้
ตายแต่ว่าเท่าไหร่ปีแล้วเจ้าว่าลูกเต้าใหญ่เจ้าก็บ่ลืมกันเนาะ
ตายเท่าไหร่ปีมันก็บ่ลืมกันเด้
คิดฮอดอีพ่อ
เออ
คันเว้าหยอกจังสิก็ได้หัวตัวละแม่
อย่าแต่เว้าไปอีหล่าอีนางเอาเว้าให้แม่ฟังเบิ่งอันเงื่อนสามน้ำสี่พี่น้องผู้เพิ่นบ่ฮู้ก็สิมีได้แม่ว่าน่ะ
คันจังสันมาริกาก็สิวันละย่ายให้แม่ฟังแต่ว่าคันลูกคันเต้าเว้าบ่ถือก็ฮ้องส่วนข่อยโลดได้แม่เด้อ
บ่มีปัญหาดอกล่ะแม่ก็สิฟังอยู่นี่ล่ะเว้ามาเบิ่งจื้อได้ซ้ำใด